สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปาย FC แฟนคลับแฟนหมอลำช่องตองอูลำเพลิน Official สวัสดีแม่สำจ้า
จ้า
สวัสดี พี่น้องปองปายแม่สำ
มาห้องตองอูไปฮับไปกินข้าวขอบคุณหลายๆจ้า
จ้าขอขอบคุณพี่สาวเนาะขอขอบคุณพี่พรจากสวิตเซอร์แลนด์
ขอบคุณหลายๆเด้อเลี้ยงกินอิ่มกินเต็มมื้อนี้ทั้งหลายอย่างค่ะมื้อนี้
จ้า จ้า
บ่เบิดทั้งปลาทั้งกุ้งเผามีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ
จ้า
แต่ทั้งมันเป็นแต่แซ่บแต่นัวก็ดอก
เพิ่น
สอนกุ้งตัวใหญ่พอเห็นเจ้ากินมื้อนั้นพอเราแต่น้ำลายเฮียน้ำเจ้า โอ้ยสนอกได้กินบ่นอนสนอกพอดีได้ยินเจ้าว่าสร้างกุ้งไว้ทั้ง2 กิโล3 โลโอ้ยภูมิใจว่าพอได้กินกุ้ง
จ้า
พอแกกินไหมโอ้
จ้า
ตอนกุ้ง
เพิ่นว่าเรือนั่นก็เอาไปซื้อกับข้าวเลี้ยงแม่ซ้ำเลี้ยงน้องโรดแต่ว่าน้องโรดว่าเพิ่นกินแล้วเพิ่นอิ่มแล้ว
โอ้ขอบคุณหลายๆ
แล้วเพิ่นก็ฝากอัน
จ้า
เป็นอันเงินอันมาไล่น้ำใจไว้ให้แม่ซ้ำซื้อ อันแนวอยู่แนวกิน
โอ้ย
แล้วก็ซื้อเครื่องสำอางของใส่แม่ซ้ำมาล่ะ
ก็ยังบ่ได้กับสาดก็ยัง
จ้าเอาเดี๋ยวค่อยไปซื้อ อันนั้น
ซื้ออยู่
พี่พรจากสวีเดนแล้วให้
จ้า
มาไล่น้ำใจมา1,000
จ้าโอ้
พี่สาวจากอิตาลี500
โอ้ขอบคุณค่ะ
แล้วก็
ขอบคุณหลาย
พี่เพิ่นบ่ออกน้ำอีก200
โอ้เท่าไหร่กับภูมิใจค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอให้ปีใหม่ให้โชคมันๆเด้อให้ร่ำๆรวยๆขอให้กลับคืนไปหาเพิ่นหลายๆจ้ะขอให้อายุมั่นขวัญยืนร่างกายแข็งแรงสุขภาพแข็งแรง
จ้า
สุขภาพแข็งแรงจ้ะขอให้อยู่ดีมีแห้งปีใหม่เลยจ้ะ
จ้า
ขอบคุณเพิ่นหลายๆ
จ้า
ดีใจหลายๆที่เพิ่นมา
จ้า แล้ว
เพิ่นดีโตนเฮา
แล้วสิว่ายังไงฟัง เพิ่นฝากมาให้ลูกไผ่เจ้าพร้อม1,000เออบัดนี้อันสิเสื้อไผ่ลูกไผ่
บ่
ได้ยินข่าวว่าสงสัยสิน้อยใจว่าเออ
เนาะเดี๋ยวสิเอิ้นลูกไผ่
สิเอิ้นลูกไผ่แต่ว่าอย่าบอกว่าเอิ้นมาเอาเงินเอิ้นมาถามก่อนเนาะเออเอาเอิ้น
รถรถรถเอ้ยมานี่มานี่ลูกมาหาแม่ดูเร็ว
วิเอิ้นคือหมอลำ
เร็วลูกเร็วมาหาแม่จะเข้าดูเร็วแม่
แต่แต่เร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 แต่เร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 
แม่จะมาดูลูก
กลับมาละตี
มาแล้วน้อยใจแม่จนบ่
ไปมันงัวเขาขาดเนาะ
โอ้ยสนิทตุนเนาะลูกไผ่ผู้ใดก็ถามหาแม่ยาบ่ลืมดอก
นั่งลงเนอย่าขำหัวยาลาย
หัวผู้ยางมาหอด
แม่ มีแนวปลอบใจลูกไผ่อยู่ เป็นว่าก็ได้
อย่าไปนั่งข้างๆผู้แน่ หันหน้ามาพี้แน่ หันหลังใส่หน้ากล้อง
ได้แม่นะ
เออ
กำลังนอนเสียบหลับ
อ๋อ สิฟ้าวนอนไปใส่
เอาเป็นผู้หญิงผู้หญิงมาหานอนเสียบหัวค่ำหัวแลง มันบ่แม่นแนว
ยามมื้อแลงเป็นหยังเขาอยู่มานอนยามมื้อแลง
เวลาก็เมื่อคืนนี่ก็ส่องทาง
ไปใส่มาโอ้
ส่องลองอยู่
ลูกไผ่คล้องทางแม่ย่าอยู่ว่านี่ป้า
ห้องก็บ่ได้ล็อกเนาะ
มาแต่ดิโต
เขาว่าข่มขืนอีกเป็นเฮ็ดจังใด
ลูกไผ่ข่อยคล้องทางแม่ย่าอยู่
จะอันนั้น
แม่ก็ยังบอกว่าแม่โลด แม่ไปนอนพุ้นเด้อ แม่บ่ได้มา แม่ก็ยังบอกอยู่
นึกว่าหูสายใส่หูฟังอยู่ ไผจะไปได้ยินเนาะ ก็นึกว่าออกไปข้างนอกไป
เป็นห่วงแม่อยู่ตัวซั่นนี่เนาะ
บ่ห่วงย่าสิห่วงไผซั่น
อันมีแต่คนถามหาว่าลูกไผ่เจ้าเฮ็ดอยู่จังใด เจ้าคือหนีจากลูกไผ่เจ้ามา ว่าซั่น ข่อยว่าบ่ได้หนีจากลูกไผ่ ข่อยมา
จะเตรียมของให้อยู่ เตรียมกระเป๋าให้อยู่ว่า เออ
โอ้ย
ย่างไปดูๆ สนามกีฬากลางบ้านแพงหั่น เหล้าเมายาแห้งหลาย จะแม่นเขาจุดไปน่ะ เออ
โอ้ย ห่วงแม่ย่า
ให้มีแต่ผู้งามๆ ทั้งน้องยุกิ ทั้งอันแม่สามเด้อ
เขาจุดไปเฮ็ดจังได๋ จะบ่ย่างปะโทบ่ บ่ไปมื้อละสามรอบพุ้นติ
อีหยังเกาะ
ฮะ
คือหยังเกาะ
สิบ่ย่างปะโทจังติ เขาฉุดเข้าไปแต่ในอาจจะจ่อล้อหันกะลันยอหัน
โอ้ย เขาสุดไปมันก็สิดีละบ่ แม่ย่าก็อยากเมียคือกันเนาะ เว้าเล่นซื่อๆ
เออ ความม่วนออกกำลังกายแล้วออกกำลังกาย
โอ้ย ดีใจเด้ ซั่นดีใจที่ว่าลูกไผ่ยังเป็นห่วง
โอ้ อยากเป็นห่วง
เนาะ อยู่นำกัน
สมอยู่ดอกที่ว่าอันเขาเจ้าอัน
โอ้
ที่เพิ่นถามมาว่าลูกไผ่เจ้าอยู่จังใด
เออ
แม่ลูกไผ่เจ้าไปไสแม่ย่าสาม ยายสามเพิ่นว่าน่ะ เออ ว่าลูกไผ่เขาอยู่ห้อง อันลูกไผ่เจ้ากินข้าวหรือยังซั่น ข่อยมาข่อยบอกลูกไผ่อยู่ว่าแม่ย่าไปนอนพุ้นเด้อ ลูกไผ่ถามอยู่ว่ากินแล้ว
เด้ ห่วงอยู่ตัวกะซั่น
ห่วงอยู่
มาก็มาขนของตึงตังตึงตัง ก็จักสิไปไสกับเฮาก็บ่ได้ฮู้แม่นบ่ล่ะ
เออ
คือจักสิแล่นนำผู้ ผู้นำผู้สอนความซ้าย
โอ้ย แม่ย่าบ่ไปปานนั้นดอก
จักแล้วเนาะ ก็คิดไปเนาะ
เออ แม่ย่าบ่ได้สิไปปานนั้น แม่ย่าบ่แม่นใจง่ายปานนั้นดอก
เออ ได้ยินข่าวแม่ย่าไป ได้ยินข่าวไป
ได้ยินข่าวแม่ย่าว่า
ข่าวอีหยัง
ข่าวบ่ได้ฮู้เรื่องเลย
บ่ได้ฮู้เรื่องแล้วเนาะ เขาก็บ่ได้ไปไส
ก็เพิ่งจะมาเห็นกันนี่สองมื้อแล้วนี่ เพิ่งจะเห็นนี่
นอนไปพุ้นก็คิดฮอดลูกไผ่คือกัน
เออ
ข่อยก็คิดฮอด โอ้ ลูกไผ่ข่อยนอนอยู่ห้องคนเดียว ตองอูก็บ่อยู่ห้อง ลูกไผ่ข่อยก็สิเหงาแล้วเนาะ
โอ้
ว่า โอ้ เพิ่นมีแต่คนถามหาว่าลูกไผ่กูจังไดเนาะ
เอา เดี๋ยวสิให้ค่าเหงาลูกไผ่
โอ้ บ่
บีม ไอ้บีม บีม
ตาย ตาย
เอากระเป๋าเงินมาให้แน่
ใช่ป่ะ
มึงเหงาดูๆ กันชื่อจริงได้ ไอ้เหงาดูๆ เนี่ยก็ยังไงได้อ
อันนี้บ่แม่น
เห็นแก่เงินดิ เพราะว่า
อะไร
บ่ฮู้ว่าอนาคตมันเป็นจังไดเนาะ เบิ่งงาน
บ่ได้ยินข่าวแม่ย่าแต่บ่ แม่ย่าโศก หมานอยู่ดิ
เจ้าถืกเลขตั้งตี
โอ้ย
เอ้ย คักก็ถืกเลขอีก
หรือไอ้รถกองถ่ายมาหาเจ้าเป็นนางเอกอีกติ จะตอบรับเขาไปติ
ให้ได้ก่อนค่อยเว้าให้ลูกไผ่ฟัง ให้ได้ก่อน แม่น ยังบ่ทันได้ได้อยู่
ยังบ่ทันได้แต่แม่ย่ายังบ่ทันเว้าให้ฟัง แม่ย่าได้ก่อนเด้อ
โอ้ย ตื่นเต้นแทนแม่ย่าได้บัดนี้
แม่ย่าได้แล้ว
ตื่นเต้นนำแม่ย่า
เอานี่มอบให้ จ้า ให้ลูกไผ่
โอ้ นี่บ่
มอบให้ลูกไผ่
นี่แม่ย่ามีแนวปลอบใจอยู่
เงินปลอบใจ
เงินปลอบใจ
คือดีแท้บัดนี้
เงินปลอบใจ เงินพี่พรฝากมาให้
ให้เนี่ย ว่าดีตัวลูก
ครับ
โอ้ ดี
เออ
คือดีแท้
พี่พรจากสวีเดนฝากเงินมาให้น้องโรส 1,000 บาท
จากสวีเดนครับผม
แม่ย่า
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ
เพิ่นฝากมาให้ แต่ว่าบ่ทันได้กดให้ ก็เลยเอาเงินนั่นก็ของอันนี้ให้ก่อน
ตั้ง 1,000 พุ้น
อันนี้ของแม่ซำ ของพี่พร
เนี่ยของพี่พร
จ้า
โอ้ย
ตั้ง 1,000
จ้า
ขอบคุณหลายๆ เด้อครับผม
ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
จ้า
คนที่อยู่เพิ่นก็ได้ ก็ขอให้แข็งแรง ปีใหม่มาก็ได้
สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
จ้า
จ้า ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่ดีมีแฮง ปีใหม่ละ
ขอบคุณแม่นางตองอูนำเนาะ ที่เป็นสะพาน
จ้า แม่น
อันนี้
จัดการ
อันนี้ของแม่ซำ พี่สาวจากอิตาลี
จ้า จ้า ขอบคุณ
พี่สาวจากอิตาลี
ขอบคุณหลายๆ จ้า
ดึงมาให้ลูกไผ่นำเลย
อันนี้ของอัน FC เพิ่นบ่ออกนามว่าเพิ่นอยู่ไสมาอีก 200
ออกแม่นออกนามบ่ออกนาม จ้า ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่ว่ามี
จ้า
อันนั้นมาให้
เอาให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็อย่ากวนอยู่ดีๆ
โอ้ย ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ปีใหม่แล้วขอให้โชคให้หมานเด้อค่ะเด้อ คุณที่เพิ่นนั่นมัน
ที่เพิ่นฮักแพงกะเฮ็ดความฮักความแพงของเพิ่นไว้เด้อ
โอ้ย กะสิ
เพิ่นว่า
จ้า โอ้ย
เพิ่นว่าแม่ซำอัน จ้า บ่มีอันเงินซื้ออันนั้นอันนี้ ใครอยากซื้อก็อันนี้ ก็ซื้ออยู่ซื้อกิน
จ้า ให้ตองอูพาไป กะสิซื้ออยู่ซื้อกิน เหลือเล็กๆ น้อยๆ ก็สิเก็บฝากไว้ให้ลูก ให้ลูก ยามลูกโทรมาจังซี้นะ
จ้า อันแกโทรมาบ่ คือได้
โทรมาอยู่ คือว่างั้นน่ะ
อันนั้นคือได้ยินว่านั่น อันว่าโทรหาแม่ อันนั้น
โทรหาอยู่
ก็สิถามมันนะว่าโทรหาแม่อยู่
ตอนนี้มันก็สิแม่นเฮ็ดงาน ก็แม่นเข้าเวร คัน
เข้าเวรเนาะ
ก็บ่อยากโทรรบกวนเนาะ แนวอยู่ในค่ายเนาะ
แม่นแม่น
คันยามใดที่ว่านั่นก็จั่งเขาสิให้เว้ากับแม่ว่ามื้อใดว่างๆ โทรมาก็สิเอิ้นตองอูมาสัมภาษณ์นำกับ
โอ้ อันนั้น จ้า แกก็ว่าอยู่ตัว จ้า บ่ว่าอยู่ตัว คือว่าเห็นแม่ในโทรศัพท์อยู่
ในโทรศัพท์อยู่
เออ แม่ซำเว้าให้ฟัง
แกก็เคยว่า เออ แม่ก็อยู่ดีสำบายอยู่ดอก แม่อยู่กับแม่ตองอูก็ดีซะดอก แกก็ว่า เออ แม่ก็แม่รักษาสุขภาพเด้อ ก็บอกแม่ อันนี้คันลูกบ่โทรมา แม่ก็บ่กล้าโทร เพราะว่าช่วงมันอยู่ในอันนั้นเนาะ ในค่ายเฮาก็บ่อยากโทรจังซี้นะ
อันนี้คือเงินเพิ่นให้มา เฮาก็บ่อยากอัน มากักมาอันนี้ไว้ เฮาก็อยากเอามอบให้เลย
ขอบคุณแม่ตองอูนำเด้อ จ้า ขอบคุณตองอู แม่ตองอูนำ
จ้า
เป็นธุระให้ คันบ่เจ้าบ่
ก็เพิ่นก็ให้มา ก็เพิ่นให้มา เฮาก็ต้องให้ต่อไป
โอ้ ขอบคุณหลายๆ คันบ่ทอตองอูที่วันนั้นเป็นธุระธุรังหยังให้นี่ก็คือสิบ่ได้ แม่น แม่น เฮาก็คือสิบ่ได้กับ
1,000
อัน
แม่น แม่น
ถามลูกไผ่แน่ คือบ่ไปกินข้าวนำ
คือบ่ไปกินข้าวนำ แม่ย่าก็ว่ามันเครียดให้แม่ย่า
บ่ จะไปเครียดไปขมอีหยังแม่ย่า เรามีแม่ย่าผู้เดียวแหม
นึกว่าแม่นแม่ย่าได้ลูกไผ่ใหม่แล้ว นึกว่ามันเครียดเนาะ
ก็แล้วแต่แม่ย่าดอก พูดถึงอันนั้นน่ะ
เต้
ผู้ใดก็ถามหาลูกไผ่เจ้าเด้ เต้ ยายสำมาสั่น ลูกไผ่ข่อยอยู่ห้อง เจ้าคือบ่ ลูกไผ่เจ้าบ่เหงาบ่ ก็เลยว่า ก็เลยว่าบ่เหงาดอกซั่นดอก
ไปกินแล้วกินมาก็มันแป๊บเดียว กาแฟก็บ่ทันได้ละลายอยู่ ตองอูก็มา มาก็ไปต้นกินข้าว
บ่เห็น เอ้า คือบ่เห็นตองอู ลูกไผ่ข่อยเด้ ซั่นดอก ว่าชวนแล้วมันว่ามันกินแล้วว่าซั่น
ว่ากินแล้ว
จักแล้วก็ว่ามันเครียดให้แม่ย่าเนาะ
เออ
แม่ย่าก็ใจบ่ดีเด้
ใจบ่ดี อยากให้อยู่นำกันแพงกันเนาะ
แต่งของให้เจ้าแล้ว ให้เครียดให้เจ้านั่น
บ่
บ่ให้เจ้ามานั่งยิ้มเปื่อยๆ หัวอีกสะอ้อยอยู่นี่ดอก
คืนนอน นอนบ่หลับว่า
เนี่ย
กินฮอดแม่ย่าน่ะ
ฟิว แกะกอแกะ ฟิว ว่าแม่ย่ามาบ่
ฟิวแม่ย่ากับลูกไผ่มาแล้ว
เอ๋ ผู้ไหนกันคิดว่าแม่ย่าก็แก๊กก็แก๊กเอียงหูฟังอยู่เด้ ก็เป็นห่วงแม่ย่าอยู่เด้เนาะ เออ
ห้องก็บ่ได้ล็อกเนาะ
โอ้ย เดี๋ยวลูกไผ่ก็ได้ก็เป็นห่วงย่าอยู่ แต่ที่ตูนเนาะซั่น แม่ย่าก็มาละล่ะ แม่ย่าก็ไปทางพุ้น แม่ย่าก็ไปหาธุระธุรังหั่นล่ะ
ก็ไปเที่ยวไปหาเล่นไปเหงา มันบ่มีแนวเฮ็ด
มันบ่มีแนวเฮ็ด แม่ย่าก็เลยไป แต่คนก็ถามหาลูกไผ่เจ้าเด้ว่าซั่น แม่ยายสามเจ้าคือเอาลูกไผ่มานำว่าซั่น โอ้ ลูกไผ่ข่อยบ่มาซั่นเนาะ ลูกไผ่เจ้าบ่เครียดบ่ว่าซั่น บ่เครียดดอกติซั่นเนาะ คันแม่นเครียดกลับเมือข่อยก็มีแนวปลอบใจลูกไผ่ข่อยอยู่ดอก ว่าจังซี่
ที่ว่าไข่หน่วยหนึ่งนั่นติ
เออ ไข่หน่วยหนึ่ง
เขาบ่ให้กิน เพิ่นบ่ให้กินไข่
เพิ่นบ่ให้กินเด้อ
สิกินหยังซั่นน่ะ
สิกินหยัง
ไข่ในบง
เออ
บ่
นักเนาะ อย่างอื่นกินได้อยู่
บ่ อย่างอันไหนอย่างอื่น
ไข่อย่างอื่นกินได้อยู่
ไข่หยัง ไข่หยัง
ไข่ที่มันหย่ำบ่ได้เลย
บ่ นะ อันไหนล่ะ
อย่าว่าหย่ำบ่ได้ มันหย่ำได้อยู่เด้อ
มันหย่ำบ่ได้
หย่ำบ่ได้
มันเป็นหยัง
หย่ำได้ดัว เขาไปขั่วเนาะ กระแตกเปาะ
หย่ำไข่เขา เขาจิโตบ่แล้ว เขาจิเตะเอาแล้ว
ลูกก็หย่ำ พยายามหย่ำตัวเนาะ หย่ำมันได้ตัว เออ หย่ำค่อยๆ อย่าหย่ำแฮง
ตอนลูกนั่น ตอนลูกบ่ฮู้
เออ
เฮ็ดบ่เป็น
พี่น้อง มาน มาน มันมาน ลูกไผ่ก็ได้ 1,000
ตั้ง 1,000 พุ้นน่ะ ขอบคุณพี่พรอีกเทื่อครับ
เอาเก็บไว้นำแม่ย่าซะ ไว้แต่ส่งให้ลูกชาย เออ เออ
เอาไว้นำลูกไผ่นี่ล่ะ
เออ
เอาไว้นำย่าก็ได้ลูกไผ่
เอาไว้นำลูกไผ่นี่ล่ะ
ฝากให้ลูกชายตัวเนาะลูก
เออ ไว้ลูกไผ่นี่ล่ะ
เออ ลูกไผ่เนาะ
ฝากไว้
เออ
เนาะ เอาลูกไผ่คือดีแท้
เออ ให้ลูกชายเนาะ ไปไว้นำแม่ย่าเนาะ
ลูกไผ่คือดีแท้
เนี่ย มาดีเลย
บ่แม่นไปนอนแล้วปล้นเอาของแม่ย่าเบิด
แม่ย่าหมาน
แม่นหวาน โอ้ย ของคนใช้คนแม่ย่าตาย
เห็นเงินหน้าดำ เห็นคำหน้าเศร้าเนาะ
เห็นข้าวอยากได้หลาย
อยากได้หลาย นี่ล่ะ
บ่ล่ะ
บ่ล่ะ
เออ เออ
เว้าบาปแม่ย่าหลาย
อ่ะ ขอบบุญขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
เอาเนาะ
ผู้ใหญ่ใจดี ขอขอบบุญขอบคุณพี่สาวทางสวีเดน ขอบคุณพี่สาวทางอิตาลี พี่สาวที่บ่ออกนาม จักว่าเพิ่นอยู่ไส เพิ่นมอบมาให้เนาะ เออ ของแม่สำรวมเป็น 1,700 ของน้องโรดเป็น 1,100
ก็ดีใจเด้ แม่นเพิ่นบ่ออกนามก็ได้ เพิ่นเอามาให้ก็ได้ แม่นขอแต่ว่าเป็นอันนี้เพิ่นมาให้ เฮาก็ดีใจหลายแล้ว แม่นบ่ซั่น จ้า บ่อีหลีเพิ่นบ่ให้เฮาเด้
เกือบได้เอิ้น เกือบได้เอิ้นใส่หม้อนึ่ง เอิ้นหา
ข้อยได้ยินข่าวว่าผู้ใดก็ว่ามันลูกไผ่อันว่าเอิ้นข่อยใส่หม้อนึ่งบ่
เออ
ไปเอิ้นใส่หยัง
เอ้า บ่เห็น ว่ามันงัวเขาขาด
เจ้าว่าหยัง เนาะ ไอ้สามีเขาเอิ้นเจ้าใส่หม้อนึ่งเด้อ ว่าซั่น
จากละมื้อหนึ่ง พู้นตั้งสองมื้อสองคืนเนาะ ไปว่าแม่นงัวเขาขาดเนาะ ไปหน้าเต็กเนาะ ผู้นึงก็เป็นห่วงเป็นอันนั้นโทรมา
มาล่ะ แล้วก็ไปนอนเล่นนำแม่ติ๋มไป แม่ติ๋มแล้วก็อยู่ผู้เดียวแล้วก็เหงา
ว่าสิโทรมาหา ย่านลูกไผ่บ่ว่าง ย่านลูกไผ่นอนหลับ โอ้ ลูกไผ่ก็สินอนหลับ บ่อยากโทรรบกวน
จ้า จ้า
ในหนึ่งเพราะว่าแกนอน
ต่างคนก็ต่างเกรงใจกัน จ้า ก็เลยคนละครึ่งทาง
เออ
ก็เลยเป็นตำหันหลังให้กัน
เอาอัน ขอบบุญขอบคุณ FC แฟนคลับแฟนหมอลำที่ฮักและเมตตาน้องโรดและก็แม่สำนะคะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอให้ได้ขึ้นไปร้อยเท่าพันเท่า เป็นมหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้านนะคะ
ยิ่งรวยรวยรวย
จ้า
ยิ่งขึ้นไปครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง
เอา ให้เงินแม่สำกับน้องโรดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เบิ่งแล้วก็กดเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แม่สำ
เป็นกำลัง
จ้า แล้วก็น้องโรด จ้า แล้วก็แม่นางตองอู แล้วก็ทีมงานสาวน้อยเบิดทุกคนเด้อ
ฝากซอยดันช่องแม่นางตองอูให้ครบ 20,000 ซับแน่เด้อ
ขอบคุณค่ะ
รบกวนแน่เด้อครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตาม
มีจักเครื่องก็เอามาติด มีห้าเครื่องก็กดห้าเครื่องโลด
เครื่องก็ฝากเข้าไปให้กำลังใจ
จ้า ขอบคุณค่ะ
แม่นางตอง
อู ลำเพลิน OFFiCIAL เด้อ
จ้า
เว้านัวหัวม่วนตามภาษาลูกไผ่กับแม่ย่าผิดกันแน่ปล่อยกันแน่
จ้า
แม่ย่ากับลูกไผ่กันยาม
ไม่มีอะไรกัน อยู่แบบพี่แบบน้อง เป็นอยู่แบบแม่พี่น้อง
กันนั่นกันกันมาดีกันคือเก่า
จ้า
ฮักแพงคือเก่า
จ้า อ่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะ พี่น้องเพิ่นฮู้แล้วล่ะว่ามีความสุขกัน แม่ย่าลูกไผ่ แล้วก็ได้เงินพร้อม ลูกไผ่ก็ฮอดให้เงินพร้อม เออ โอเค
จ้า ขอบคุณ
ค่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ แม่นางตองอูขอลาไปแล้ว จงมีแต่ความสุขความเจริญ แม่นไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า